มาสุดท้ายเรามารีวิวกันดีกว่า เหลือเวลา 12 นาทีในช่วงท้ายนี้นะฮะ
ครับ
เรามารีวิวสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้กันนะครับ นี่คือ
นี่ มือถือที่ทำให้ชั่วโมงนี้ทั้งบล็อกเกอร์สายไอทีไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวกินข้าวและทุกอย่างกิเลสแตกนะฮะต่อมกิเลสที่สะสมมาทั้งหมดนะฮะ
กรี๊ดเลย
แตกภายในเวลาไม่กี่วัน
แต่กระจุย
แตกกระจุย
นี่คือ P30 Pro นี
น่
นะฮะ
ี่
Huawei P30 Pro เปิดตัวไปเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาที่กรุงปารีสนะครับกับซีรีส์ที่เป็น photo series ที่ Huawei เน้นมาก ๆ เลยนะครับ ว่าจะต้องทำกล้องออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะดีได้เลยนะครับ
อืม ฮะ
จาก P20 ตัวที่แล้วอ่ะ
ครับ
ที่เป็นแชมป์ DxO Mark ได้
ตลอดปี
109 คะแนนเป็นแชมป์อยู่ประมาณ
เออ
11 เดือน
เออ
โอ้
ไม่มีใครมาทาบได้จนกระทั่ง Samsung Galaxy S10 Plus
อ่ะ
มาได้คะแนนเท่า
เท่าด้วยนะ
ยืนที่ 1 เท่าได้ 109 คะแนนเท่ากัน
ไม่นำเท่ากัน
อ่ะ
ยังแซงไม่ได้เลย
โอ้โห
ไอตัวนี้มาเปิดตัวปุ๊บแซงเลย
นั่นไงล่ะ
ปาดหน้าเลย
จัดมาเลยเต็มๆ 112 คะแนนโอ้โ
2 คะแนน
โห
ห นะฮะ อ้าว หน้าจอดับ เดี๋ยว ทำไมหายไปไหนอ้าวมัน sleep เร็วไปนิดหนึ่งนะฮะ
โอเคครับ
112 คะแนนกับ DxO Mark ครับนะฮะ ผมอยากจะให้ดูกล้องหลังก่อนเลยนะครับนี่ฮะ กล้องซูมเข้ามาครับ
คือไม่ต้องพูดอะไรกับโมดูลอื่น
สีสวยมากเลยอะค่ะ
มาดูที่กล้องหลังก่อนอย่างเดียวพอ
P Series เขาเน้นกล้องหลังเลย นี่คือชุดเลนส์ไลกา4ตัวครับ
อ
อ่าฮะ
หลายคนงง 4 ตัวอะไรพี่
ืม
เนี่ยนับได้1 2 3 4อยู่ไหน
4 อยู่นี่ไง
อ๋อโอ
อ่า
ก้ลมๆนี่เลนส์นะ
อ่ะแต่ว่าแต่เลนส์ตัวนี้มันไม่ใช่เลนส์ที่เป็นเลนส์รับแสงแต่เป็นเลนส์วัดระยะนะครับ
นะฮะ นะ
วัดระยะ3มิตินะฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
TOF
TOF นะ TOF ย่อมาจาก
นี่
Time of Flight
นี่
นี่
เวลาในการบิน นี
อือหื
่
อ
นะฮะ การจะทำกล้อง TOF ใช้ ซอสในการยิงได้ 2 แบบ 1 คืออินฟราเรด
ก็คือซอสมะเขือเทศ
ไม่ใช่
ซอสพริกด้วยไหมคะ
อุ้ย
ซอสพริก
จะตลกไปไหนนะฮะ ใช้เลเซอร์กับอินฟราเรด
อ่ะ
แต่หัวเว่ยเลือกใช้เลเซอร์ครับนะฮะ
ครับ
ยิงเลเซอร์ออกไปหาวัตถุแล้วยิงสะท้อนกลับมา
เพื่อดูว่าความห่างของวัตถุนั้นน่ะห่างกันเท่าไหร่กับที่ระยะที่กล้องอยู่
ได้ระยะเวลามาคำนวณเป็นระยะอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
มันจะแม่นยำมากๆนะครับเขามี laser receiver อยู่ใต้แฟลชตรงนี้นะครับเล็กๆตรงนี้นะฮะเนี่ยถัดจากตัว
นี่
TOF กล้องนะฮะแล้วก็มาตัวนี้เป็น laser receiver กล้องทั้งหมด 3 ตัวของด้านหลังนี้นะครับ
อืม
กล้องตัวหลักเลยนะครับ ตัวแรกสุดเป็นเลนส์ wide ครับ เป็น ultra wide
อ่ะ เอาตะวัน
20 ล้านพิกเซล
โอ้โห
โอ้โห
นะฮะตัวที่ 2 เป็นเลนส์กล้องหลัก 40 ล้านพิกเซล
นี่
โอ้
นะฮะตัวที่ 3 เป็นกล้องแบบ periscope
อ่ะ
สังเกตดีๆครับ เดี๋ยวผมล้อไฟให้ดูนะฮะ คือเลนส์กล้องตัวที่ 3 เนี่ยมันเป็นรูสี่เหลี่ยม
อ่า
เออ
มันไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ค่ะ
ครับ
ปกติเลนส์กล้องมันต้องเป็นรูกลมๆถูกป่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วทำไมตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยม
เพราะว่ามันไม่ใช่เลนส์ซะทีเดียวนะสิครับ
มันที่เราเห็นอยู่นี่ไม่ใช่เลนส์ครับ
ใช่ครับ
นะฮะคือการที่จะทำเลนส์ tele แบบ 5 เท่าได้เนี่ย
อืม
มันจะต้องมีกระจกชิ้นเลนส์และมีระยะห่าง
ใช่
ใช่ไหมฮะจะต้องมีกระจกชิ้นเลนส์ไม่ต่ำกว่า 5 ชิ้น แล้วก็
อืม
มีระยะห่างกัน วิธีการคือหัวเว่ยนะครับใช้วิธีทำกล้องเหมือนกล้องส่องเรือดำน้ำอ่ะ
อ่ะ
กล้องสะท้อนกระจกอ่ะ
กล้องอย่างเงี้ยครับกล้องที่แบบวืดมาอย่างเงี้ยคือ
อ่
นะฮะ
กล้องมันจะเป็นหัวอย่างนี้แล้วแสงเข้ามาแล้วมันจะมีกระจก
า
ลงมาสะท้อนลงมาแล้วจะมีกระจกอีกชิ้นหนึ่งเข้ามานี้
ใช่ ใช่เลนส์ตัวที่
อ่ะ
1 อยู่ตรงนี้ครับเลนส์ตัวที่ 2 อยู่ตรงนี้ตัวที่ 3 อยู่ตรงนี้ตัวที่ 4 อยู่ตรงนี้ตัวที่ 5 อยู่ตรงนี้แล้วมีกระจกสะท้อน 45 องศายิงออกมา
ตุ๊ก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 
ทำให้มันสามารถซูม optical ได้ 5 เท่า
ห้าเท่า
ทำ hybrid zoom ได้ 10 เท่า
อ่ะ
คูณทั้ง 5 เท่าทั้ง optical และไฮบริด5คูณ10 เป็น super digital zoom 50 เท่า
อือหือ
ผมจะทำให้ดูผมไปถ่ายภาพให้ดูที่หมู่บ้านผมนะครับไปดูภาพตัวอย่างการซูมของกล้อง P30 Pro นะครับนะฮะเขามีเลนส์
ครับผม
ultra wide ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะถอยมาที่ 0.6x เลยไปดูภาพแรกก่อนครับภาพ
เออ
0.6x ครับ
0.6
ภาพกว้างที่สุด
อันนี้พี่ใส่ขาตั้งกล้องแล้ววางที่เดิมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ไปดูกันครับ
เฮ้ย
มาสิ
มาสิ
มาเร็ว
ไฮยะ
เดี๋ยวมาป้า
อับดุล
ไอโย
ไอ้จ้า
ไอเย่
ทำไมภาพไม่มาไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เป็นภาพหมู่บ้านสิ
มาแล้ว
<laughs> โอเค
มาแล้ว
อันนี้นะฮะนี่ใช้เลนส์ 0.6x นะครับกว้างใหญ่ไพศาล อาจารย์สุประเดชมองเข้าไปลึกๆคุณเห็นสโมสรตรงกลางหมู่บ้านผมไหม
สโมสรลิเวอร์พูลที่ไม่
เสาแหลมๆไม่เกี่ยว
ได้แชมป์สักทีเหรอ
ไม่เกี่ยวดิ สโมสรหมู่บ้านน่ะส่วนกลางอ่ะที่เป็นแหลมๆตรงกลางอ่ะ
โอเคโอเค โอเคเห็น
ค่ะ
ซูมเข้าไป40เท่าครับ
40 เท่าก่อน
ซูมเข้าไป
ไปครับ
40 หรือ50
โห
นี่ครับ
นี่คือนี่50เหรอ
นี่40ครับ
อ๋อมี50อีกทีหนึ่ง
มีอีกทีอีกดอกหนึ่งครับ
โอ้โหนี่คือ 40
40นี่เห็นโลโก้ที่หน้าสโมสรตรงกลางก่อน
อืม
อือหือ ไม่
ซูม50ครับ
ยังไม่มีถ้วยแชมป์เลยอ่ะ
ซูม50 ครับ
โอ้โห
อันนี้ก็แขวะจัง
อืม
แมนยูอ่ะได้อะไรบ้างปีนี้
โอ้
เป็นเรื่อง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 นี่คือเสาของสโมสรกลางหมู่บ้านนี่คือ
หนูไม่ หนูไม่เกี่ยวนะคะ
อือหือ
ซูม50 เท่าครับ
อ่ะขอกลับมาที่ 0.6 อีกทีหนึ่งเพื่อดูความระยะ
0.6 อ่ะถอยมาครับ
ฮึจุบ
จึ๊บถอยมาอีก
ฮึจุบ
ฮึบ
โอ้โห
คุณเห็นไหม คุณเห็นไหม
มันจะประคุณ
นี่คือ50เท่าครับ ซูมแบบสุดๆไปเลยอ่ะสุดยอดมากเลยฮะนี่คือเลนส์ของ Huawei P30
อืมอย่างนี้เอาไปซูมคนอยู่คอนโดข้างๆได้ใช่ไหม
ใช่
นี่แหละ ซื้อ P30 แล้วลงอัลเฟรดนะครับ
ขยายแบบ
กับสิ่งหนึ่งที่หัวเว่ยบอกว่า rewrite the rules of photography
นี่
เป็นการสร้างทฤษฎีขึ้นใหม่คือหัวเว่ยต้องการที่จะทำให้ P30 เนี่ยถ่ายภาพในที่แสงน้อยดีมากๆกฎของแสงทั่วไป
ค่ะ
เวลาเราจะรวมสีเป็นแสงหรือแยกสีจากแสงมันคืออะไรครับ
อ่ะ อ่ะ ก็คือการรวมสี RGB คือแดงเขียวน้ำเงิน ให้มากลายเป็นแสงสีขาว
RGB RGB คือแม่สีของแสงถูกไหมฮะใช่ไหมฮะสามสีนี้จะรวมได้เป็นสีทุกสีในโลก
อ่า อ่า อืม
ค่ะ
หัวเว่ยเขียนกฎขึ้นมาใหม่ครับ บอกว่าเราไม่ใช้ RGB ครับเราใช้
อืม
Red Yellow Blue
เหลืองเนี่ยนะ
แดงเหลืองน้ำเงินแม่สีที่เราผสมสีน้ำตอนเด็กๆเลย
สี
โอ้โห
ค่ะ
เขาบอกว่าฮะหลายคนก็งง ผมเห็นข่าวนี้ทีแรกผมงง
แล้วมันจะสีครบเหรอ
เราใช้ RGB มาทั้งชีวิต อยู่ดีๆ เราจะเปลี่ยนกฎกันกลางอากาศแล้วไปใช้สีเหลืองได้ด้วยเหรอ
เออ ยังไงเนี่ย
หัวเว่ยบอกว่าสร้างเซ็นเซอร์ตัวนี้ขึ้นมาเป็นพิเศษครับ
อืม
ซึ่งมันจะต้องมีการทำคำนวณอัตราทด
เออ
จากเขียวมาเหลือง
เหมือนอัตราทดตอนเปลี่ยนเกียร์อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ มันต้องทดกันใหม่เลย
โอเค โอเค
มันต้องฟิลเตอร์กันใหม่เลย นะฮะ เสร็จแล้วใช้เทคโนโลยี Quad Bayer ก็คือ 1 พิกเซล แบ่งออกเป็น 4 สีอีก
อ่ะ
เพื่อให้มันเก็บแสงได้ดีขึ้น
อืม
ถามว่าสีเขียวกับสีเหลืองทำไมสีเหลืองเก็บแสงได้ดีกว่า
เพราะสีเขียวดูดสีเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
สีเหลือง
ผมยกตัวอย่างง่ายๆ
สว่างกว่า
อ่ะ
คุณทำกระดาษสีเขียวมาใบหนึ่ง
อืม
กับกระดาษสีเหลืองมาใบหนึ่ง
อ่ะ
แล้วไปวางในที่มืด คุณว่าคุณจะเห็นอันไหนชัดกว่ากัน
อ๋อ
ชั่วโมงนี้ผมสายตายาวผมมองไม่เห็นเลยสักอัน <laughs> น่าจะเป็นสีเหลืองเพราะว่ามันสะท้อนแสงได้ดีกว่า
ถ้าสีเหลืองอ่ะ
สีเหลืองสีมันอ่อนกว่า แล้วมันกินแสงน้อยกว่า
เออ อืม
ค่ะ
อยู่ในที่มืดมันเห็นชัดกว่า
อื
อ่า
นี่คือกฎที่เขาเขียนขึ้นมาสร้างเป็น
ม
super spectrum เป็นเซ็นเซอร์แบบใหม่
อืม
ค่ะ
ให้ใครทำให้รู้ไหม
ให้ใครทำครับ
โซนี่
อ่า
ที่เขาบอกว่าเขาเพิ่งปิดโรงงานไปเนี่ย
โอ้ไม่น่าปิด
โซนี่นี่แหละครับ
อ่าฮะ
เลย
ใช้ IMX 586 ที่เป็น Quad Bayer นะฮะ 48 ล้านลดเหลือ
อือหือ
40 ล้าน แล้วก็ทำเป็นสีเหลืองฟิลเตอร์ขึ้นมา
อือหือ
ทำให้หัวเว่ยสามารถถ่าย ISO มืดมากๆ ผมให้ดูภาพมืดที่มืด 1 อันครับ ไปดูภาพที่มืด รูปแรกก่อน ภาพนี้นะฮะ ถ้าเราเดินเข้าไปในห้องนั้นน่ะ อันนี้คือภาพตาเปล่า
อ่ะ อันนี้คือพี่ใช้อะไรถ่ายก่อน
อันเนี้ยใช้กล้องไม่ใช่ night mode ถ่าย
อ่ะ
อืม
นี่คือตาเปล่าที่เรามองเห็นในภาพนี้
ค่ะ
อ่ะ
เห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่ม
เราจะไม่สามารถมองเห็นนางแบบที่อยู่ในภาพนี้ได้เลยเพราะว่า
ก็คือเห็นแต่เหมือนกับอารมณ์เหมือนเป็นโต๊ะอาหารที่มันมีโคมไฟอะไรเงี้ย
มันมีคนยืนอยู่แต่เรามองไม่เห็นเลย
เออ
มืดมากๆ
อ่ะ
เปิดเปลี่ยนเป็น night mode ครับ เปลี่ยนเป็น night mode ฟับ เริ่มมาแล้วครับ
ว้าว
โอ้เริ่มมาเริ่มมา
เริ่มมาแล้วครับ ยก ISO นะครับ ขึ้นไปสัก 12,800 ชึบ สว่างขึ้นนะฮะ เริ่มสว่างขึ้นฟับ
โอ
โอ
อัน้นี้แสนกว่าแล้วครับ
้
อันนี้ ISO แสนกว่า
นี่แสนกว่า
ISO ของ P30 Pro สามารถยกได้ถึง 409,600 ครับ ยกไปเรื่อยๆ
โห
ยกไปเรื่อยๆ ยกไปเรื่อยๆ จากห้องไม่มีแสงเลยนะฮะ ถ่ายจน burn อ่ะ
โอ้ยน้องเป็นแฟตหน่อย <laughs> ถ่ายจน
ถ่ายจน burn อ่ะคุณคิดดู
โอ้ยนาง
เบิร์น
ไม่มีแสงสว่าง
แบบจะหายไปแล้วค่ะ
ผมมองไม่เห็นนางแบบคนนี้เลย มืดตึ๊ดตือถ่ายจน over ได้อย่างเงี้ย
อืม
นี่คือ ISO 409,600 ครับ เป็นไงฮะอาจารย์เฉลียง
ตอนแรกนึกว่าถมด้วย AI แต่ถ้ามันมืดมันก็ไม่รู้จะถมอะไรสิ
ใช่
เออ
เราเคยถ่าย P20 แล้วในห้องที่มืดสนิทเลยถ่ายออกมาก็มืดเลยเพราะว่าไม่มีอะไรให้
ใช่ เออ อ่ะ
AI คำนวณเลย
อ่ะถูกต้อง
มันมืดจนมองไม่เห็นแต่อันเนี้ยมืดจนมองไม่เห็นเขาก็เก็บออกมาได้
อันนี้คือมันไปงัด ISO มาจนได้ข้อมูลมาแล้วก็
ใช่ ดึงจนได้ข้อมูลมา
ถมด้วย AI เข้าไปอีก
แล้วเอามาถมเข้าไปอีกนะฮะสุดยอดมากๆนะครับ
อือหือ
Huawei P30 Pro มี 3 รุ่นด้วยกันนะครับมี P30 Pro แล้วก็ P30
เฉยๆอ่ะ
แล้วก็มี P30 Lite ราคาต่างกันนะฮะ P30 Pro เนี่ยช่วง
อืม
Pre-order เนี่ยแรม8 GB ROM 128 เขาอัพให้เป็น256ฟรี
โอ้โห
31,900 บาท
พร้อมของแถมอีกมากมายเปล่า
อืม
พร้อมของแถมแถมหัวเว่ย Watch GT
อือหือ
อื
5,800 กว่าบาท
ม
นั่นไงล่ะ
อืม
แล้วก็เจอโปรโมชั่นของโอเปอเรเตอร์เข้าไปอีก
ชั่วโมงนี้นะครับใครที่มีบัตร
ฮะ
Black Card นะฮะแล้วก็ Serenade นะฮะครับผมอยากจะบอกเลยนะฮะว่านี่คือการตัดสินใจที่เรียกได้ว่าคุ้มที่สุดที่คุณถือ Black Card และ Serenade ครับ
คุณจะเห็นบน Facebook หรือบนโซเชียลนะครับตอนนี้มีคนประกาศหาว่ามีใครใช้
ฮะ
AIS หรือTrueMove H อยู่เดือนละพันอยู่แล้วบ้างแล้วไม่คิดจะซื้อมือถือใหม่ในรอบปีนี้
อ่ะ เออ เออ
นะฮะเราขอตั้งตี้แล้วไปเปิดโปร <laughs> P30 Pro กัน
ได้ไหม
นะฮะได้ส่วนลด 18,000 เดี๋ยวเราจะสมนาคุณท่านช่วยรายเดือนท่านด้วย
เออ ก็คือราคาเครื่องเหลือ 13,900ถ้าคุณเป็น
โอ้โห
Black Card หรือ Serenade และใช้โปรโมชั่นมากกว่าพันขึ้นไป
ครับ
นั่นแหละครับ
นะฮะ
ซึ่ง ด้วยข่าวโปรมือถือผมตอนนั้นที่ผมเห็น P30 นะผมก็อยากได้แต่จิตใจผมเนี่ยมันเป็นสาย
ฮะ
Mate ผมกะจะกั้นรอ
นี่
Mate
มันก็ Mate เพิ่งผ่านไป Mate 20
ไม่มัน Mate 20เพิ่งมาแต่เราจะไป Mate 30ไง
อ๋อจะรอ
ไม่เป็นไรเรารอ
Mate
อูซารอ
เป็นไงฮะ
13,900เดี๋ยวปุ่มกดสมัครอยู่ตรงไหน สมัครอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เหมือนเป็นอุปทานหมู่นะ
เออ
ในโลกโซเชียลเนี่ยทุกคนซื้อ P30 Pro กันหมดเลย
โดยที่ไม่รู้จะซื้อไปทำไม
ซื้อไว้ก่อนมันถูกมาก
ซื้อไปก่อน
เหมือนได้กล้องเลยค่ะ
ซื้อไว้ก่อน นะฮะแล้วก็มี
แต่
P30 ธรรมดา
เฉยๆอ่ะ
21,900 เปิดโปรก็ถูกลงไปอีก
เลนเท่ากันป่ะ
เลนหย่อนลงไปหนึ่งแต่มี3เลนเหมือนกันคือมีเลน
อ่ะ
ultra wide
อ่ะ
จาก20 ล้านลดเหลือ16 ล้าน
อืม
เลนส์หลัก40 ล้าน P30 ใช่ไหมลดเหลือ24
อืม
ล้าน
เออ
แล้วก็มีเลนส์ซูม tele นะจาก
อืม
5x เหลือ 3x
เออแล้วคูณ10เท่าไปเป็น30อย่างนี้ป่ะ
ได้ก็คือง่ายๆเอาเลนส์
อ๋อ
3x ของ P20 มาใส่ให้
โอ้
นะครับแล้วก็กล้องหน้าได้เซลฟี่32 ล้าน
นี่เท่ากัน
เป็นกล้องหน้าที่ top มากยันลงไปถึงรุ่น P30 Lite
ยังเป็นโมดูลกล้องชุดเดียวกัน
P30 Lite นี่นะครับ 10,990 บาทได้กล้องหน้า32
ถูกมาก
ล้านครับ
โอ้โห
โอ้
กล้องหน้าเซลฟี่32 ล้าน
เออ
แล้วกล้องหลังชุดเดียวกันกับ P30 เลย
เฮ้ย
แต่สเปคลดลงไป CPU เป็น 710 แรมลดลง
อ่ะ
ROM ลดลง โหย
นี่กะไม่ให้คนอื่นทำมาหากินเลยครับคุณไม่เห็น
ดักทุกทางเลยอะค่ะ
ความน่าสงสารของ ทิมคุกที่ออกมาบอกกับผู้ถือหุ้น คุณไม่คิดถึงเขาบ้างเลยเหรอ คุณคิดถึงหัวอกคนซื้อ iPhone เครื่องละ 32,000 บ้างไหม คุณไม่คิดถึงเขาเลยอ่ะ
iPhone 10R นะฮะลดราคาแล้วตอนนี้นะเห็น
เออ
หลายช็อปมากลดราคาแล้วเหลือ 26,000 นะฮะ
เออ
ทำไมมันดูแพงแพง นะฮะก็ว่ากันไปนะครับเราพูดกันเป็นโจ๊กสนุกสนุกใครซื้อใคร
ครับผม ฮะชอบอะไรก็ชอบ
อยากซื้อก็ซื้อคือกล้องดีก็ซื้อนะฮะใครชอบมีตังมีทุนทรัพย์
เออ
ครบถ้วน
คือไม่เดือดร้อนก็ซื้อเหอะ
ก็ซื้อเลยครับเราก็ไม่ได้ว่าอะไรของเขาดีจริงๆนะฮะคือการเปลี่ยนเป็น
เออ อืม
Super Spectrum เปลี่ยนสีเขียวเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ยมันคือนวัตกรรมจริงนะฮะแล้วหัวเว่ยนี่ทุกปีเนี่ยเขาตั้งใจกับ
ใช่
P Series มาก
ฮะฮะ
นะฮะแต่ก็ไม่วายพอเปิด P Series เสร็จเดี๋ยว Mate มาแล้วนะเดือนกันยา <laughs> นี่ Mate มานี่ AI 5-6 step เลยนะ AI แบบ 3-4 ชั้นเลยนะ
ปึ๊ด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 เลยนะเออ
มากันเป็นชุดเลยนะเรียกว่าวางมือถือไว้เฉยๆมันวิ่งไปซื้อกาแฟให้เรา